ออกได้ไหมล่ะครับลูก หนูโตแล้วนะถุงเงิน ผมแค่ออกจะไปดูโลกภายนอกครับว่าข้างนอกเป็นไงครับ ได้โผล่แค่หัวก็ดีแล้วครับแม่นิดครับ จับหางมันก่อนนะ โผล่ออกไปทำไมเนี่ย ลงรถมารถมารถมา เสียงรถมา เสียงรถมา เขาขายหมูลูก อีกหน่อยอ่ะหนูออกไปเขาก็จะขายเต่าแล้วนะทีเนี้ยขายเนื้อเต่านะ โอ้ถุงเงินขอดูข้างนอกหน่อยนะแม่นะ โลกภายนอกเป็นยังไงนะ อย่านะ โอ้อากาศข้างนอกมันดีจังเลยครับแม่เหรอ ถุงเงินอยากจะออกไปสูดอากาศข้างนอกครับ มาเลยไม่ต้องไปเลยเข้ามา ไปลงอ่างเลยไปเร็วแม่จะไปอาบน้ำแล้ว กี่โมงแล้วเนี่ยแปดโมงเช้าแล้วมั้ง เฮ้ยมีหมามาถุงเงิน ไอ้ภาระมาถุงเงิน ไอ้ภาระมาถุงเงิน นู่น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 ไอ้ภาระไอ้ภาระ เห็นไหมน่ะถุงเงิน มันไอ้ภาระหรือไอ้โดโด้มันตัวเหมือนกัน เป็นไง โลกภายนอกมันน่าอยู่ไหมลูก อากาศดีมากเลยครับแม่ โลกภายนอกมันน่าอยู่ไหมคะ อืม อ่ะเข้ามาเข้ามา อยากออกไปสู่โลกภายนอก ออกไม่ได้ก็ดูแค่นั้นล่ะลูก ดูแค่นั้นเนาะ เสียงรถมา เสียงรถมา มาเร็วมาเร็วรถมาแล้วรถมาแล้ว
เนื้อหมูสันนอกเนื้อหมูสันใน้
มาแล วว่าจับถุงเงินแน่เลย
เนื้อสะโพกสวยๆทั้งนั้นเลยครับสดสะอาดคุณภาพดีไม่ผิดหวังแน่นอนครับ หรือไม่ว่าจะเป็น้ขาหมูเครื่องในตับไส้อ่อนไส้ตันหมูสามชั้นพร้อมด้วยกระดูกอ่อนๆ
มาแล ว
เชิญคุณพ่อบ้านแม่บ้านพี่พี่น้องๆทุกท่านต้องการซื้อเนื้อหมูไปทำอาหารเมนูอร่อยอร่อยเชิญทาง้นี้ครับแวะชมแวะดูเนื้อหมูใหม่สดสะอาดราคามาตรฐานครับเชิญครับแวะมาเลยทางเรานำมาบริการถึงหน้าบ้านของท่านแล้ว
มาแล้วมาแล ว เอาเนื้อเต่าไหมครับเอาเนื้อเต่าไหม ยายมานู่นยายมา เห็นไหมเห็นยายมาไหมน่ะ จะออกไปเที่ยวนะ
เชิญครับรีบออกมาโบกรถกวักมือเรียกรีบซื้อรีบหาไปรับประทานรับรองความปลอดภัยไร้กังวลคุยง่ายขายในราคามิตรภาพต่อรองราคากันได้ครับ
ยายมา ยายมาแล้ว